วันนี้ทั้งวันนะคะ สวัสดีค่ะ ลืมสวัสดีนะคะ วันนี้ทั้งวันเลย ไม่มีแดด พายุน่าจะเข้า นะคะ ฝนหยิมหยิม หน้าบ้านก็รก รกพอสมควรเลย เวลาที่จะ ตอน นี่นะคะ ต้นหม่อนปลูกอีกก็ยังไม่มี พอวันนี้หยุดขายของ ก็สิมาตัดต้น ก็กว่าจะเสร็จงาน ก็บ่ายละ เดี๋ยวถ้าเกิดฝนหยุดจะตัดต้นไปชำ นี่นะคะ ต้นหม่อน มัลเบอร์รี่ จะตกก็ไม่แรงนะคะ แค่รินปล่อยๆ นะ ทำคลิปให้ดูบรรยากาศ ยามบ่ายนะคะ บ่าย 3-4 โมงเย็น ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีนะคะ ขอลงคลิปก่อนนะคะ